มันมาสามเดียก็สามพันตัวครับ
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ
เที่ยวใส่มาให้ล่ะครับพี่ครับ ปีหนึ่งเท่าไรล่ะครับเอาไว้บ่มีเงินเดือนเป็น
วันนี้ มาติดตามแนวทางพ่อมากเลขผีบอกครับผมเนาะเอาขอบคุณเอฟ
แสนเป็นล้าน มาพอถือ เอาก็ตามกำลังศรัทธาเฮา
ซี ครับผมเนาะ อ่า
คือเป็นกำลังศรัทธาครับ
อ่าที่ร่วมบุญกันเข้ามาอ่า
ก็มีศรัทธา
เนาะ
เท่านั้นก็ต้องให้ไปเท่านั้นที่ครับ
ที่ฝากของเข้ามา
เป็นการช่วยเหลือ
เด้อพี่น้องเด้อฝากของเข้ามา
ผู้ประสบภัย ญาติพี่น้องเพิ่นก็
ได้ยินข่าวว่าเป็นยาหม่องเนาะก็ขอบคุณเอฟซีเพิ่นหลายๆที่เขา
มีมาเบิ่งอยู่เด้ครับก็บ่ มาเบิ่งอยู่มาแวะมาเยี่ยม
อ่าส่งฝากทางช่องเขามาให้
ข้าวปลาอาหารกันลูกเพิ่นก็มาให้มื้อละครั้ง
พ่อมากครับผมเนาะเอาสีนำไปให้พ่อมากนำกันครับวันนี้ครับผม
เผยเพิ่นนั่นล่ะมาให้มื้อละครั้งครับเพิ่นมีอยู่เออเอานั่นเห็นบ่ครับ
เอาครับผมเนาะ
เอฟ ซีครับอ่า เอฟซี
อ่า
ก็น้ำใจลั่งไหลมั่งสิเลยครับ
อ่าเพิ่นนั่น
เอฟซี ครับอืม อืมแกะเพิ่นได้ไปยังล่ะเพิ่นแกะบ่เป็น
ได้ยินข่าวว่าอัน
เออ
อัน ยังไงเพิ่นว่าอย่ามองจังซี่ล่ะพ่อ
โอ้สาธุ โอ้
ใช่อย่ามอง
เออ เคยแม่นตัวเออ
อย่ามอง
อันนี้อยังนี่นี่ละได้ยินข่าวว่า
โอ้ยก็อยู่เบิ่งอยู่ในกล้องหั่นบ่อย่ามอง
พ่ออยากได้เพิ่นเลยว่าเป็นยามองแต่ว่าบ่ได้แกะดอก
เออเพราะว่า เออพ่อมาก
ยามองละเพิ่นส่งมา เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้พ่อ
เออ เออ แกะเพิ่นเบิ่งได้ไปยังล่ะ
หืม
วะ
ครับ
แกะได้บ่
อย่าได้บ่เนาะ
เอาไว้
โอ้แกะเอา
เพิ่นว่าพ่อมาอันอยากได้ยามอง
โอ้ยุกยาตัวนี้ครับนี่ยุกยา
เพิ่นได้ฝากมากับ
อืม
ทีมงานมาพี่น้อง เนาะขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นหลายๆ
ครับผมอืมนี่นะครับน้ำใจเพิ่นลังไหลมาตลอด
อืม อ่าใช่แล้ว
อืม
เพิ่นส่ง
บ่แม่น บ่แม่นว่าเพิ่นบ่นั่นเด้ครับเพิ่นก็เบิ่งอยู่อืม
อืม อืมส่งยามองขึ้น
เพิ่นก็อยากได้โชคคือเพิ่นก็อยากได้บุญคือกันเพิ่นให้มาเนาะ
ก็ทางช่องก็ ทางช่องก็บ่ทันได้แกะ
อืม ครับ อันนี้กำลังแกะเบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ
เนาะ อ่า
เนี่ยครับแกะออกมาแล้วครับนี่จักแม่นหยังเด้อนี่ครับเอา
<laughs> เออยายเป็นหยังแล้วนั่นน่ะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งพร้อมกันเดี๋ยวอย่าเฝ้า
อืม
อันนี้แม่นหยังนี่
เขาสิ แกบ่ทันได้เบิ่งอยู่เด้
คือห้องที่เข้ามานี่
นี่หยังล่ะ
อันนี้
โอ้
ไม่มีอะไรครับ
<laughs>
เออ
อ่า
ส่วนอันนี้มีอะไร
กันกระแทกกันกระแทก
กำกันกระแทกซื้อๆครับผม
อ่าเพราะขนส่งมาจากไกล
เออโอ้โถ
โอ
สองกระปุกอ้ย่างดีพุทธะ โอ้ยาอย่างนี้คนเอื่นยังไง
อืม
จักแล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม
มันกูมันผัดคือวาง เป็นเอียงนอท่าแก้ปวดแก้ปวด
อย่ามองบ่ อ่าแก้ปวดแก้ปวดขาปวดแข้ง
เออ แก้ปวดขาปวดแข้งปวดแขน
อืม
ปวดกระบับพับจมูกโมน้ำมูกไหล
โอ้เพิ่นให้มาสองกระปุกคุณพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
เพิ่นให้มาสองกระปุกเอาขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ครับผม เพิ่นเอามาให้พ่อมากสวงกระปุกขอบคุณขอบคุณ
อืม อืม
เอฟ ซี ที่มีน้ำใจนะครับเนาะ
อืม
เพิ่นว่าท่านยาให้พระ
มันมาที่ทางใดครับนี่
โอ้ยจักเหลียวพอ ผู้ใดบุนี่
เออเออ
บ่มีชื่อ
อืมเขาเอาเอานั่นออกแล้ว
เออ
ทางกรุงเทพพุ่นละพ่อ
อืมทั้งกรุงเทพพุ่นละอืมอ่าเอาขอบคุณขอบคุณ
ทางกรุงเทพพุ่นละ
เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจครับพี่ครับ ยา
อืม
สาธุแก้ปวด
สาธุสาธุครับผม
ถ้าแก้ปวดสาธุสาธุนั่นครับพี่ครับ
อ่าเอาเอา
ได้เข้ามาแล้วนะครับเนาะ
อืม
อืม ว่าจังไงพ่อ
มีหยังสิบอกบ่
เออ คือส่ง
สี่สองที่
ฮะ
สี่สองวะ
หึ
อันไหนพ่อสี่สองนี่
ไม่เช็คแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
ถามว่ากันก็ว่ากันตัว
ผู้ใดถามวางท่าน
แค่นั้นแล้วถามว่าทั้ง ว่าอันใดวะ แต่ว่าพวกนั้นเขาบอกจังซี่นะ
ว่าจังไหน
เขาบอกว่า พวก แม่ซี่กับผู้ใด
โอ้
สองคนเขา
โอ้
โอ้
ว่า
ผีเมซี่บัดนี่
ผีเมส
อย่าให้เขาเจ้าถามหา ก็คือเก่าละว่าซั่น
เออ เอามาแล้วผีเมซี่บัดนี่ครับพี่ซี่ครับ
หึ
ตัวไหนพ่อ
เออ
ผีเมซี่บอกตัวไหน
บ่บอกบ่บอกหยังมีแต่ว่าคือเก่าละ
คือเก่าหนละ
อืม
เออ
นี่อย่างนอกคือเก่า
ว่า
หามีหาหยังก็ สิเว้าให้ฟัง
โอ้
ว่า
อันสี่สองนี่มาจากไส
มาจากผมตัวมันออกจากผมไหม
ที่ ว่าโธ่บ่ธรรมดาเลย
ว่าธรรมดาเด้อครับบาดนี้ครับอยู่ซี่ครับ
หึ
ผีตัวไหนมาบอกพอ ให้ถามเนี่ยคักๆเนี่ย
ก็พวกนี้ล่ะพวกแม่ซี่พวก
อืม โอ้
นี่ล่ะ
ผีพวกไม่ซี่
ครับสาม สามคนหรือสี่คน
โอ้สามสี่คน
เพิ่นมาหลายคนอยู่บ่
เขาเจ้ามาว่า เขาเจ้าว่า อันห้วย อย่าให้เขาเจ้าถามหา
อืมนี่เขาเจ้าถามหาบอกรถบัดนี้
บอกโอด
โอ
เออ
คือ้เก่าคือหลังกันล่ะว่าซั่น
เออ โตเดียวเลยติ
ครับ
โอ้คือเห็นมานี่อย่าให้ต้องถามยากเลย บอกโลดติ
ครับ
โอ้ว่า
สี่สองตัวเดียว
เขาบอกที่สองบ่พ่อฮึฮึตัว
ครับ
ฮึสองสี่
มันมันเข้าไปใน
อืมมันเข้าไปได้ไหน
ในจิตในใจ
โอ้มันเข้าไปในจิตในใจแล้ว
เออบ่ทางนั้นบ่สะดอกบอกไปสี่สอง
อืม เพิ่นมาจากคนกว่า
มา สี่คนหรือสามคนนี่แหละ
อื ม
เอ้เขาเจ้าถามหาว่าซั่น
โอ้ยเขาเจ้าถามหาบอกฟ้าบอกเราไปสิ
อืม อืม
ครับ
อืมบาทนี่
อืม อืม
เอา อย่าเฝ้าให้เขาเจ้าถามหาให้เฝ้าบอกรถ อืม
บ่บ่ว่าบ่บอกโลด
โอ้
คันมีก็สิเว้าว่าซั่นเจ้าว่า
โอ้
โอ้ สี่สอง
ครับ
สองสี่พร้อมบ่
จักแล้ว
ถ้าเขาจะบอกสี่สองบ่พ่อ
ครับ
โอ้สี่สอง อ่า
ตัวเดียวโคโลจังซี่ค่อยแม่นเลขผีบอกครับ
อ่า
แม่นบ่
ครับ
อืมคันบอกหลายๆตัวนี่บ่แม่นผีบอกบ่คนบอกบ่
คนบอก
<laughs> อันนี้ผีมาบอกต่อพ่อก็เลยมาบอกคนต่อบ่
ครับ
โอ
โอ้มั้นต้องจังซั่นได้ไหม
เออ
ยายต้องถามยากตัวมาฮอดน่ะ
เออ นี่ให้ถามยากสัวอยู่หั่นล่ะมันบ่อืมเอา
เออ
เอฟ ซี ครับพ่อมากเลขผีบอกมาแล้วครับ
เออ
เอฟ ซี ครับเอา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 
ตัวเดียว
อืม
แขนแขนพี่น้อง
ตัว อืมตัวเดียวแข็งแข็งเลย
ยายเพิ่นถามยากเห็นเพิ่นมาบอกรถ
เออ เออ
อ่าเพิ่นว่าซั่นเด้อพี่น้องเอ้ยงวดนี้
อันพวกนั่นค่ะหมอหมอหยังอยู่กับผู้ใหญ่นี่คือ
โอ้
หมอหยังก็
จักแล้วบ่ฮู้จักบ่
โอ้
ผมก็ลืมละ
เออจักหัวมันตัวบ่
บอกอยู่บอกว่าผมผมผมก็เก้าลังขนางนั่นล่ะว่าซั่น
โอ้เออ
ถ้าผมมีผมก็สิบอกว่าซั่น
โอ้
อืม
ผีหมอบ่
อืม
แม่นบ่
ไง
ผีหมอบ่
บ่พี่พูนเพิ่นอยู่กับพยาบาลไหม
โอ้ครับผมเอา
ลูกน้องพยาบาล
โอ้ครับผมเอาสนะ
ผู้ขายของกับพยาบาล
อืม ครับผมครับ
อื ม
อืมบัดนี้มีแต่ผีเมซี่มาหาสองสี่หาคนมา
ครับ
อืม
บอกว่าอย่าให้ถามหาหลายว่าซั่น
โอ้ถามหาเพิ่นหลายอ่ะ
อ่า
ครับ
เลยบอกพ่อมากว่าบ่ให้ถามหาเพิ่นบ่ต้องถามหาดอกว่าติ
อืม
มาเยี่ยมมายามพ่อมากอยู่ประจำ
เออก็อยู่นี่ล่ะรอดนี่ล่ะว่าซั่น
โอ
อื้
เพิ่นอยู่เลาะนี่ละ
ม
ครับ
อ่าเพิ่นฟังอยู่เพิ่นฟังอยู่
อืม
อ่าสิแกะให้พ่อให้เบิ่ง
เออ
อ่าเพิ่นผีเพิ่นฟังอยู่เต
เออ
อยู่แล้วนี่แอบฟังอยู่นี่เต
อืมเพิ่นก็มานั่งฟังอยู่นี่แหละว่าติ
ครับ
อืม
โอ้ตาฤาษีผู้ตัวนี้
เออตาฤาษีเหยียบโลกบ่
อืมโอ้ยอย่ามองอย่างดี
อืม
เอาพ่อลองเบิ่งดูเอาละบ่ได้แกะเอาเอาหมดก่อน
อืม
อืมมีตัวเดียวบ่พ่อบ่ได้ฮอดสามตัวเขาเจ้าบ่บ่บอกสามตัวบ่
เอา
ว่า
อืม
เขาเจ้าบอกสอง
อืม
อืม
โอ้นี่แหละบวกสองเนี่ยมันแค่แข็งครับ
เออเขียนเขียนเลยบาดนะ
อย่าลืมไปกลับเด้อ เอฟ ซี ครับ
อืม
ขึ้นบนลงล่างพร้อมเรียบร้อยมาหอดบ่ในว่าจังได
อืม อืม
เลขผีบอกสิเป็นลักษณะนี้
น่ะ
คันมาหลายๆตัวหันจักคนเท่าใดมาบอก
อืมอืมจะมาท่องสูตรคูณอยู่บ่พา
เออ บ่ท้องสูตรคนเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดแล้วว่าซั่น
<laughs> อ่าเอา
หกเจ็ดสี่สิบสองวันมาเที่ยวนี้ติ
เขียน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 
ฮะ
ครับ
หกเจ็ดสี่สิบสองมาเที่ยวนี้
ครับ
โอ
อืมโอ้
ลืม้แม่นอีหลีนี่
อ้าว
เออ
ดีตัวล่ะ
เพิ่นบอกไว้
สี่สองตัวเดียว
เออสี่สองตัวเดียวเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นอีหยังว่าซั่นว่า
มันเป็นแบบใดติ
เออมันแม่นอีหยังหกเจ็ดว่าซั่นว่าโอ้ยหกเจ็ดกับหกเจ็ดแล้วซั่นว่ามันสิ
อืม
อันหกเจ็ดเขาบ่เว้าถึงบ่พอ
อ๋อ ก็เว้า แหน่พอรู้จักนี่ล่ะ
เว้าอยู่บ่
ครับ
เว้าว่าจังได
เว้าคือเราเว้ากันธรรมดา
อ๋อ
โอ้เขา
คือเว้ากันธรรมดานี่ บ่เดี๋ยวหกเจ็ดเขาเรียกว่าบ่ผีนี่
บ่ เดี๋ยวเขาบ่เว้าดอกหกเจ็ด
อ่า
มีแต่เขาว่า มันก็สิเป็นไปจั่งซี้ล่ะว่าซั้น
อ๋อ สี่สองตัวเดียวนี่
ครับ
อ๋อยืนยันยืนยันอีกครั้งก็คือสี่สองเม็ดเดียว
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
ถามปานใดก็ยืนยันแต่ว่าสี่สองตัวเดียว
อ่า เออนี่แหละนี่แหละตัวเดียวเท่านั้นละ
ครับ
ของพ่อมากเด้อพี่น้องเด้อ
หอมบ่พอ
อือ
หอมบ่
ดมเบิ่งว่าหอมบ่
ลองทาเบิ่งดู
แกะ แกนถ้าถ้าหมดก่อนพ่อปกบุกเดียวแกนั่น
หอมบ่
แก้ปวด
เออ
มาแสบดิแสบบ่
บ่เพิ่นบ่แสบดอก
เคยท่าสิ
เออไม่ทา
เออถ้าปีนึงยังสิหมดบ่หมดได้นี่
ว้ายบ่เบิดแล้ว
ปลูกไงเลย
นอกจากสิลืมไปถิ่มเด้อ
อืมนอกจากสิเฮ็ดทีม
ตกตารางเฮียเข้าไปเอาบ่ได้ <laughs> เบิดแท้ๆมันละลายออก
<laughs> เออ โอ้ที่แน่ๆก็คือสี่สองเม็ดเดียวผีมาบอกตัวเดียวเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
ไป เอานี่มันต้องจังซี่
แขนเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
อืม
มันต้องแบบนี้
เออต้องแบบนี้ต้องแขนแขนจังซี่
อ่า
อืม มันค่อยแม่น
อืม
ผีเมซี่เด้อครับ เอฟ ซี ครับมาบอกงวดนี้
อืม อ่าสี่สี่สองตัวเดียว
มาแล้วเนาะครับเนาะ
อัน
เฮ้วะ
สามสองนี่มันออก มาจั่งใดครับ
ต้องจักแล้วล่ะ
มันออกอะไรเดะล่ะ
มันออกแล้วบ่
ครับ
ฮะ
เขาว่ามันออกดิ
อะไร
อันเลขรัฐบาลนั่นล่ะ
เออ
เออเขาว่าไง
เขาว่าไง
มี มันมี ศูนย์ มีหก มีสาม มีสอง เอ้า
อืม
เอาออกจั่งซี้เดะเนี่ย
มีศูนย์
ครับ
มีอย่างอีก
จั่งว่า ผมว่า อ้อ แต่ อั่น หนึ่งห้ายังยังอยู่เดะ
ฮะ
หนึ่งหายยังยังอยู่อีก
ครับ ยังยังอยู่
มาแต่ใส่บัตรนี่ผีตัวไหนมาบอกอีกหนึ่งหาย
เขาก็บ่บอกตัวใดดอก เขาก็บอกว่า มีอยู่ว่าซั้น
นี่
จักมันสิเป็นยามใด
โอ้มีอยู่จังสิเป็นแนวไหน
ห่วย
ครับ
หนึ่งหาเนี่ย
ครับ
ห่วยเอา
โอ้ให้ติดตามให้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 
โอ้ อืม
เบิ่งไปเรื่อยๆหนึ่งหานี่
ไปเบิ่งไปเรื่อยๆอืมเอา เอฟ ซี ครับหลุดออกมาอีกแล้วหนึ่งหา
อืม
อืม
โอ้เบ็ดสองเม็ดแล้วพี่น้องบ้านนี้
ที่แรกว่าเม็ดเดียวบัดนี้สองเม็ดแล้ว
เออ โอ้
มันก็มีบทมีรางเนาะครับเนาะอืม
อ่า
มันธรรมดาอืม
อืมเอาเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม อืม
อ่า เขาว่าให้ระวังไว้ยังสั่นบ่พ่อ
หนึ่งห้าศูนย์นั่นแหม
ฮะ
ว้าวหนึ่งหาศูนย์ดิ
อู้
มันมีอยู่แต่
โอ
ปาทู
้
จักมันสิเป็นยามใด
อู
โอ
เขาบ้อก้นะ
โอ้
โอ้
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับบาทนี่
ปาโทปาโท
สามตัวบนสองตัวล่างเลยวันนี้
โอ้จากมันสิออกยามใด
ครับ
อ่าเอา
มันมีอยู่แต่มันสิออกยังไงแต่ว่าคันบอกวันนี้เขาก็ตามไปเรื่อย
เออตามเรื่อยๆสามารถตามเรื่อยๆก็ไม่แน่นะอาจจะไปออกงวดนี้ก็บ่จักเดี๋ยว
เออ เออ โอ้ แม่น
ข้างบนข้างล่างเลยเดี๋ยว
เออ
ปาโท
อืม
ปาโทปาโทแขนแขนแล้วบัด
เอา ครับแขนแขนเลยครับ เอฟ ซี บาทนี่
อืม เอาได้แล้วบ่ได้ได้สามตัวน้ำพอมาก
เออ
อืม
เพราะว่าเขามาเจ้ามาหยอดไว้แต่ละหน่อยเนาะเออเราก็สิจำได้แต่ละหน่อยค่อยว่าออกมา
อืม อืม
อืม เพราะว่าความ
โอ้พี่น้อง
ความจำผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
เอา
อืม อ้าวพี่น้องเนาะ
อืม
สามตัวก็ได้มาแล้ว
ครับทั้งสามตัวสองตัว
อืม
ได้ครบวงจรบัตรนี้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ
อืม อ่า
เอา เอา
แคปหน้าจอครับผม
เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับ
โอ้
บ่ทันได้จดไว้ให้เลย
จังจังพี่น้อง